เทพโจร มันคือสิบ่แม่นคำที่สามารถเอามาเว้าเล่นหรือล้อเลียนได้อีกต่อไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีอีพ่อตู้อีแม่ตู้พ่อลุงแม่ป้าอาวอาสุผู้สุคนครับ ผู้ใดอยู่ทงอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวน ผู้ใดอยู่กรุงเทพอยู่กรุงไทย ก็ขอสวัสดีสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เนื้อหาใน อี พี นี้ กา ขอแรงเชียร์แรงใจนะครับจากท่านผู้ชม ซอยหนุนซอยเชียร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผลักดันนะครับช่องนี้นะครับช่องบักหงส์แดงให้โด่งให้ดังนะครับให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe เร็วๆในเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดที่ sub แล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะฮะท่านผู้ชมครับ อย่างที่เฮาหูจักกันดีอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะอย่างที่พวกเฮาเคยเห็นนะครับลีลาการเล่นของเด็กน้อยนะฮะสเกลเซอร์คนสำคัญของลิเวอร์พูลของพวกเฮาอีกผู้หนึ่งก็คือเคอร์ติส โจนส์นะครับนะเฮามักสิเห็นเพิ่นเนี่ยเล่นแบบมีความมั่นใจสูงนะท่านผู้ชมครองบอลเลี้ยงบอลกระชากลากเลื่อยเรียกเรียกได้ว่าเลี้ยงแบบบ่จำเป็นนะครับนะออกบอลยากนะฮะหวงบอลประมาณนั้นสุดท้ายแล้วก็โดนถือเตะนะฮะสุดท้ายแล้วก็เสียการครอบครองบอลเฮามักสิเห็นนะฮะเป็นแบบนั้นจนหลายๆคนนี่แอบเอามาแซวว่าโอ้ยมหาเทพหรือว่าเทพโจรนั่นเองแต่อ่าแต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมครับอย่าสู่เหตุจังสันอย่าสู่เว้าจังสันเด้อนะครับท่านผู้ชมครับถ้าผู้ใดที่เอาคำนี้นะฮะไปหล่อเลียนหรือว่าไปแซวเคอร์ติส โจนส์นะครับเอิ้นเพิ่นว่าเทพโจรเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากระโถนตีปากเด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่ามันบ่ได้เป็นจังซั่นแล้วท่านผู้ชมครับฟอร์มของเพิ่นนี่โอ้ยบักหำหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับนะ สุดยอดอีหลีหลอนแรงแบบสุดๆนะครับท่านผู้ชมครับในตำแหน่งเดียวกันก็คืออันสุดรออย่างโซโบเนี่ยผมคิดว่าน่าสินั่งอ่าเก้าอี้ตัวสำรองนี่แบบดนแหละท่านผู้ชมครับนะเรียกได้ว่าดากนี่ออกหักแท้แน่นอนเลยสำหรับโซโบนะครับโดยฟอร์มการเล่นของเคอร์ติส โจนส์นะครับในขณะนี้นะฮะหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราเจ็ดนัดล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับนะฟังดีๆเด้อเพิ่นลงเล่นเป็นตัวจริงถึงห้าเกมนะครับท่านผู้ชมและก็เกมที่สุดยอดอีหลีนะครับโชว์ฟอร์มในแบบสุดติงกระดิ่งแมวอีหลีก็คือในนัดที่เพิ่นลงเล่นนะครับให้กับลิเวอร์พูลที่ลิเวอร์พูลของพวกเขาเอาชนะเชลซีนะครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีซึ่งณตอนนั้นเชลซีเนี่ยอู้ยห่อนแห้งแบบสุดๆนะครับยิงประตูแบบระเบิดระเบ้อแล้วคนที่ห่อนแห้งนะครับคนที่เป็นตาย้านอีหลีก็คือโคพาเมอร์นะครับเรียกว่าบักหมอนี่โอ้ยบอลเข่าตีนมาได้ติดบอลเข่าเท่ามาได้นะยกตีนยกเท้าขึ้นง้างขายิ่งนะครับเป็นเข่ายิ่งไปได้เป็นเข่ายิ่งไปได้เป็นเข่าทั้งยิ่งทั้งแอซิดให้เพื่อนนะครับเป็นตาย้านอีหลีเป็นนักเตะที่น่าจับตามองอีหลีนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับโคพาเมอร์แต่สุดท้ายแล้วก็จอดนะครับมิดอิงติง นะฮะเพราะว่าหยังเพราะว่าเจอเคอร์ติส โจนส์ของพวกเขานะครับในการตามประกบในการตามเบียดตามบี้ตามไล่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเงาตามโตบ่ให้อ่าทั้งฝั่งของโคพาเมอร์นี่เล่นได้เลยท่านผู้ชมครับนะ เรียกได้ว่าโอ้โหสร้างความลำบากอีหลีนะครับนะได้บอลมาได้กับพ่อที่เคอร์ติส โจนส์นะครับสุดท้ายแล้วนะฮะเคอร์ติส โจนส์ก็สามารถที่จะเก็บทั้งฝั่งของโคพาเมอร์เข้ากระเป๋าไปได้นั่นแหละคือความสุดยอดต่อเนื่องของเพิ่นนะครับนะตั้งแต่นัดเชลซีและกันในนัดล่าสุดเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โห ผมบอกได้เลยว่ามันสุดยอดอีหลีนะครับสำหรับคุณพ่อมือใหม่นะฮะเฮ็ดได้จังไหนขนาดเรอันกาเวนแบกนะครับนะที่โชว์ฟอร์มในแบบโดดเด่นอีหลีเนี่ยเรอันกาเวนแบกก็ยังบอกมาออกมาบอกว่าโอ้โหลูกใจให้กับทั้งฝั่งของลุยดีอาร์ตยิ่งเนี่ยมันเป็นอีหยังที่สุดยอดอีหลีขนาดผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผมได้ลูกนี่ผมก็บ่คิดว่าผมสิกล้าจ่ายนะครับทั้งฝั่งของน้องเลอันกาวินแบกก็บอกไว้แบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเอียงที่แบบสุดยอดอีหลีนะครับมันมีช่องอยู่ตรงนั้นนะครับเกิดที่โจรเคลื่อนที่ลงมานะครับเล่นบอลตรงพื้นที่ว่างนะฮะเขาขึ้นไปข้างบนและกาลากคู่ต่อสู้นะครับลงมาข้างล่างนะฮะแต่ผู้ชมมารับบอลตรงพื้นที่ว่างเป็นช่องตรงกลางระหว่างกองกลางนะฮะของทั้งฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับแต่ผู้ชมมันเป็นการเล่นมันเป็นการเคลื่อนที่ที่แบบโอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดซ่านสลาดอีหลีเป็นนักเตะที่เข้าใจเกมนะครับขึ้นแล้วก็ลงมารับพอลงมารับแล้วนะครับมีช่องนิดเดียวแทงนะครับน้ำหนักโอ้โห เรียกได้ว่า อันบ้านเฮาเขาเอิ้นว่า killer pass นะฮะขออนุญาตใส่คำภาษาฝรั่ง killer pass เพิ่นว่าซั่นใดนะครับแท่งทะลุช่องก็ได้นะฮะถวายใจถวายผ่านก็ได้ killer pass ก็ได้เอ้าแล้วแต่สิเว้าเด้อแล้วแต่สิว่าคำใดก็ได้นะครับแต่มันสวยงามอีหลีบ่ว่าสิใส่คำใดก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยแบบยดย่อยอีหลีทั้งน้ำหนักทั้งทิศทางนะครับในการจ่ายนะฮะเล่นตรงช่องตรงที่ว่างระหว่างอ่าคู่เซนเตอร์แบ็กของเลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็ทะลุไปตรงนั้นหลุยส์ดีอาร์ตนี่แค่แลนทะแยงมารับบอลนะครับนะเรียกว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายนะครับนะ first touch แล้วก็สามารถที่จะชิปบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูไปได้เลยนะครับมันเป็นเอียงที่แบบสุดติงกระดิ่งแมวอีหลีสำหรับลูกใจของเคอร์ติส โจนส์นะครับนะเรียกได้ว่ามันเป็นระดับ world class กันเลยก็ว่าได้นะครับมันบ่ธรรมดาเด้ท่านผู้ชมนะครับนักเตะที่สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้บ่แม่นว่าผมย่องนะครับบ่ว่ามันเป็นทีมเดียวกันมันเป็นทีมที่ผมฮักแล้วผมสิย่องเอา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 แบบแบบบ่เบิงบ่บ่เบิง บ่เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนบ่ลืมหูลืมตาประมาณนั้น แต่ว่ามันสวยอีหลีนะครับ มันสวยอีหลีนะครับนะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็สมควรที่จะได้รับเครดิต สมควรที่จะได้รับคำยกย่องชมเชยนะครับ เพิ่นเฮ็ดดีก็ต้องก็ต้องว่าเพิ่นเฮ็ดดีนะครับในการจับบอลและก็จ่ายบอลเพิ่นบ่แม่นว่าคนที่เล่นยากหรือว่าเลี้ยงดะอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะนี่แหละคือความสุดยอดของเพิ่นที่ทั้งฝั่งของไรอันกราเวนแบร์กก็ออกปากนะครับชื่นชม แน่นอนท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้สโมสรของพวกเขานี่อยากได้จู๊ดเบลลิงแฮมณตอนนั้นเนาะนะครับในยุคของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยนะฮะเฮาก็อยากได้ตามจีบตามจีบนะครับเรียกได้ว่าโอ้ยอยากได้อีหลีอีหลอนะครับเป็นเป้าหมายผู้ใดก็บ่เอา ซี แอล จู๊ดเบลลิงแฮมสุดท้ายแล้ว เขาก็เลือกที่จะ ปฏิเสธทีมของพวกเขาแบบบ่เหลือเยื่อใยนะครับแถมจู๊ดเบลลิงแฮมยังยังฝากประโยคเด็ด ซึ่งณตอนนี้ผมก็ยังบ่ทัน บ่ทันหาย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 เครียดนะท่านผู้ชมครับเพิ่นบอกว่าการตัดสินใจในการย้ายทีมเนี่ยมันบ่ยากเลยนะครับนะเพราะว่า อ่าจู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยตัดสินใจตั้งแต่นัดที่มาดริดเนี่ยเอาชนะลิเวอร์พูล ในนัดชิงนะครับยูฟาแชมเปี้ยนลีกแหม มึงบ่มามึงก็ยังเบาคำเบาใส่คำเบานะครับในการแบบ เฮ้ยเครียดขนาดนะครับนะ <laughs> ผมเครียดให้ให้บักจู๊ดเบลลิงแฮมขนาดฉะนั้นแล้วนะครับนะจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับไปก็ไปโลดท่านผู้ชมครับเขามีเคอร์ติสโจนเขามีโจนเบลลิงแฮมแล้วนะครับบ่ต้องไปสน no สน no care ไปเลยงานนี้นะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้จู๊ดเบลลิงแฮมก็โชว์ฟอร์มได้บ่สู้ทั้งฝั่งก็เคอร์ติสโจนของพวกเขานะครับจู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยมีส่วนร่วมกับการยิงประตูและก็แอสซิสต์ได้เพียงแค่สองลูกส่วนเคอร์ติสโจนของพวกเขาเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในการยิงประตูและก็แอสซิสต์ให้หมู่นี่ถึงห้าลูกนะครับท่านผู้ชมครับเลิกนะครับเลิกคือฮอดเลิกอยากได้นะครับไปไสก็ไปโลดนะครับสำหรับจู๊ดเบลลิงแฮมนะฮะเขามีโจนอยู่แล้วเขามีเคอร์ติสโจนอยู่แล้วนะครับป้าติโทนะครับมันเป็นอย่างที่สุดยอดอีหลีนะครับสำหรับเคอร์ติสโจนในยุคของกุซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับซึ่งแน่นอนล่าสุดเนี่ยกุซืออาร์เนอร์สล็อตก็บอกว่า ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับบอกว่าสิ่งที่เฮ็ดให้เขาเป็นนักเตะที่เก่งน่ะเหรอนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเขามีคุณภาพในการเล่นตัว เขาบ่เคยกลัวนะทำในสิ่งที่มันพิเศษเพิ่นว่าซั่นใดท่านผู้ชมครับโอ้ยคำนี้ผมถืกใจอีหลี เขาบ่เคยกลัวทำในสิ่งที่มันพิเศษนะครับก็คือบ่เคยกลัวทำในสิ่งที่มันยากๆนะฮะนะบางที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจมากจนจนเกินเกินไปหน่อยนะครับแต่นี่แหละคือเครื่องมือที่มันสำคัญนะฮะสำหรับนักเตะที่จะก้าวขึ้นไปประสบความสำเร็จ มันต้องมีจุดนี้เพิ่นว่าซั่นใดนะครับ และกาเขาเนี่ยพยายามที่จะผสมผสานสิ่งต่างๆนะครับเข้าด้วยกัน และกาใส่ในช่วงเวลาที่มันสำคัญที่มันพิเศษ หลักที่สำคัญเพิ่นว่าสันใดท่านผู้ชม เขาขยันอย่างหนาเหลือเชื่อนะครับนะเฮาสามารถมั่นใจในการเล่นเกมรับของเคอร์ติส โจนส์เฮาเห็นแนวทางที่เขาเฮ็ดเนี่ยนะครับในเกมที่พบกับเชลซีเนี่ยเขาสามารถรับมือกับโคพาเมอร์ได้นะครับนะมันสำคัญอีหลีนะครับสำหรับเขาแต่แน่นอนนะครับเคอร์ติส โจนส์เนี่ยต้องการความสม่ำเสมอในเกมนะครับในการโชว์ฟอร์มนั่นแหละนะครับเพราะว่าเฮานี่ฮู้ดีถึงคุณภาพของเขาที่มี